ขออานิห้ส่งแห่งการฟังธรรมโปรดหนุนนำให้ผู้ที่ได้ฟังได้ชมคลิปนี้จงมีความสุขความเจริญสาธุสาธุสาธ,สาธออุวันนี้ก็ขอพูดตั้งแต่ต้นใงด้านสมถะภาวนาคือการเจริญกรรมฐา,านก็หมายถึงการทำสมาธิสมาธินี่ก็มีหลายขั้น ขั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อยขั้นที่สองอุปจารสมาธิคือสมาธิเฉียดชานขั้นที่สามอัปนนา,าสมาธิสมาธิขั้นชานขึ้นไปแต่ขั้นชานนี้ก็มีชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นรูปประชานแล้วก็รูปประชานมีสี่รวมทั้งหมดทั้งรูปประชานสี่รูปฌระชานสี่เป็นแปด แต่ว่าสําหรับวันนี้ก็ขอพูดเบื้องตน้น <c oughs> เบื้องต้นมีความสําคัญคําว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจคําว่าสมาธิจริงๆบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททพะพุทธเจ้าบอกว่าที่ะถาคตนํามาสอนไม่ได้นาอย่างอื่นมาสอนทุกอย่างมีในโลกแล้ว <c oughs> แต่ก็นํามารวมสอนให้เพื่อเ,เกิดด้านกุศลนั่นเอง แต่ความจริงสมาธิทุกคนามาีอยู่แล้วเพราะคำสมาธิเป่าการตั้งใจตั้งใจรับทานอาหารตั้งใจทำงานตั้งใจพูดตั้งใจทำอย่างใดหนึ่งก็ตามเป็นสมาธิทั้งหมดแต่ว่าสมาธิน,น,นั้นไม่อยู่ในด้านของกุศลถ้าเป็นในด้านของอกุศลเขาเรียกมิจฉาสมาธิถ้าทำมาในด้านกุศลเรียกสมาสมาธิ คำว่าสมาธิก็ขอผ่านไปจะคืนพูดจะํำคาญในขั้นต้นก็คือคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อยคำว่าสมาธิเล็กน้อยที่มีการทรงตัวไมไ่แน่นอนนักการฝึกสมาธิอันดับแรกที่เราสอนกันมาทั้งหมดให้ใช้อนาปานุสติสติกร <c oughs> คำว่าอนาปานุสติก็คือลมให้ใจเข้าออก ให้ใจเข้าให้รู้ว่าให้ใจเข้าให้ใจออกให้รู้ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบถ้าขณะใดที่จิตกุมารดาญาติโยมพระธบริศัตรทุกคนยังรู้ลมให้ใจเข้ายังรู้ลมให้ใจออกเวลานั้นไม่มีลมอื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นเชื่อจิตเป็นสมาธินานาปานุสติ การทรงสมาธิในขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> ทรงไม่ได้นานอย่างเราต้องการจะรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกหรือว่าภาวนาร่วมมันก็จะสามารถทรงตัวได้เล็กน้อยสักประเดี๋ยวเดียว,ยวนาทียังบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีเป็นอย่างมากอารมณ์ก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่นคิดเรื่องนอกจากคำภาวนานอกจากรู้ลมให้ใจเข้าออกเลอไป พอเผลอไปสมาธิก็เคลื่อนไปพอนึกขึ้นมาได้เริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ก็ไม่ได้นานนักก็เคลื่อนไปอีกอย่างนี้ที่ว่าอนิกาสมาธินี่ถ้าว่ากันถึงอนิสงส์ถ้าบรรดาญาโยมบริษัททําสมาธิได้ไม่สูงกว่านี้คือตะนมรู้ลงให้ใจเขาออกได้บ้างไม่นานนักรู้คำภาวนาได้บ้างไม่นานนักแต่ก็ทำบ่อยๆทำจนชิน แล้วกรสงเไม่ได้น,นอนยาถ้าจะถามว่าจะมีในสงตายแล้วไปอยู่ที่ไหนนกปริชาติไปไหนมะที่นี่น่าคุยไปวัดธาตทอง<ฮ>ถามว่าตายแล้วไปไหนต่บอกอารมณ์ของคณิกาสมาธิเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้คืออาจจะเป็นเทวดาขั้นพุมธเทวดาและลูกเทวดานี่เป็นได้แน่ รวมความว่าถ้าญาติโยมพุทธริบริษัททรงอารมณ์ได้แค่คณกะสมาธิอย่างกับเรารู้ลมให้ใจเขาออกด้วยรู้คำภาวนาด้วยภาวนาที่ใช้กันจนชินและนิยมในการใช้ก็คือพุทโธแต่ว่าในที่นี้ไม่บังคับรวมการภาวนาญาติาโยมนะใครภาวนาอย่างไหนคล่องใช้ได้หมดแต่ว่าทางเขาฝึกใหม่ๆในตอน,น,นแรกเขาใช้คำว่าพุทโธ คำว่าพุทธโธนี่ไม่ใช่กรรมฐานต่ำเป็นกรรมฐานที่สูงมากพระพุทธโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาเรียกพุทธานุสิกรรมฐาน <c oughs> ถ้ากำลังใจเขาบรดาญาติโยมพุทธบริษัททรงกำลังใจชินในพุทธโธเวลาให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธราดับใจออกนึก,กว่าโธแต่ว่าเวลาให้ใจเข้าจะออกนี่ต้องแบบต้องทำแบบสบายๆนะ <c oughs> อย่าบังคับลมให้ใจ แต่บางทีลมไม่ใจเบาไปรู้เรื่องน้อยรู้น้อยบังคับให้หนักอันนี้ไม่ถูกเรื่องลมไม่ใจที่ต้องปล่อยไปตามสภาวะของร่างกาย <c oughs> ร่างกายเขาพอยใจคือขนาดไหนสบายใจของร่างกายร่างกายมาหายใจเบาหรือหนักก็าตามปล่อยแต่อาจิตเข้าไปรับทราบถ้าท่านชำนาญนา,นาปานุติแพ่เล็กน้อยพระพุทธโธด้วยอย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตาย กำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อยทุกคนไม่จะทาบาปมามากแสนมากเว้นไวแต่อน,นันทิยกรรมคำ <c oughs> ว่าอน,านันริยกรรมนี่เป็นบาปหนักเช่นทําพุทธเจ้าให้หอบโรหิตทําสงให้แตกกันฆ่าพระหันฆ่าพ่อฆ่าแม่ทําสังฆเพศคืองทำสงให้แตกกันนี้ตนถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้ ยังก <S 々> ่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆจิตใจยังทรงตัวดีอยู่ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างจะมีความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างตามเวลาหรือว่าภาวนาว่าพุทโธบ้างตามเวลาอย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรกแต่ก็คุ้มกันแค่ชาติเดียวนะชาติต่อไปถ้าเผลอก็ลงในกันตัวอย่างที่นี่เป็นอว่าพวกเราญาติโยมพทะบริสัทธนี่ถ้าภาวนาว่าพุทโธก็ดี ถ้เห็นพระพุทธรูปก็ตามทุกคนมีความเคารพเสมอหรับคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยไม่มีความเคารพมาก่อนและก็ไม่นึกถึงด้วยความเคารพด้วยต้องการให้ท่านช่วยพ้นจากความทุกข์คือป่วยไข้ไม่สบาย <c oughs> เพราะว่าป่วยหนักใครๆก็รักษาไม่ได้แต่พ่อแม่ก็ไม่หาหมอมรักษาทรัพย์สินมีก็เป็นรูปมหาศรษถีรัพย์สินที่มีพ่อแม่ก็สียดายรัพ์ ไม่กล้าซื้อยาจากตลาดเพื่อเกรงว่าจะแพงไม่กล้าหาหมอเกรงจะสิ้นเงินมากก็เก็บยามารักษาลูกลูกเห็นว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์สินก็ดีไม่เป็นที่พึ่งของตนแต่กูนี้เขาไม่ได้น,นับถือพทธศาสนาทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าเคยไปเมืองนั้นเดินผ่านนาบ้านเขาเขาก็ไม่เคยยกมือไหวแต่ว่าเวลาใกล้จะตายจริงๆมาทุกเวทนามาก เขาก็นึกว่าคนเขาลรือกันว่าพระสมณะโคโดม,มใจดีเมตตาไม่ว่าใครเวลานี้เราป่วยหนะักคอยพระสมณะโคโดมมาช่วยเราให้พ้นจากความทุกข์เคยหายจากโรคเวลานั้นเขานึกถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพแต่เขาก็มาเอื่ตายไปเวลานั้นพอดีเพราะสันการการตายเวลานั้นที่นึกถึงพระเจ้าอยู่ไว้แต่บญน,น้อยนิดเดียว ก็ไปเกิดเป็นเทวด,ดาวบนสวรรค์ชั้นดาวด่าถึงสัตวโลกมีวิมานทองคําไม่ได้อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีต่างหูเกลี้ยงคําว่าต่างหูเกลี้ยงเป็นทองคําล้วนไม่มีเครื่องประดับ <c oughs> มีนาวามัติกุณลีเทพประบุต่อ,อมันพูดมาถึงตอนนี้ก็ขอพูดต่ออีกหน่อยต่อหน่อยได้ไหมฟังมามากเลยนะลืมอย่าง ก็เป็นนั้นว่าขอต่ออีกหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อเขามีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกตายไปก็นักอยากจะให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ถึงเวลาตอนเช้าตื่นใหม่ๆ่ล้างหน้าเสร็จก่อนบริโภคอาหารก็ไปยืนที่ปากหลุมรกรุปากหลุมศพที่ฝังลูกไปพันนาคอยลูกกลับมาตามเดิมสำหรับมัตตกุลรีที่บุตรเพิเป็นลูกชายอยู่ที่บนวีมาน ก็พิจารณาตัวเองว่าเราเกิดเป็นเทวดามีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีจังหูเกลี้ยงเป็นทองเกลียงเพราะอาศัยบนอะไรก็ทราบว่าตนเองนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตบรบร,ริหาศาสดาไม่เคยมีความครบรบมาก่อนไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้แต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงอยากให้ท่านมาช่วยหายจากป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าใช้เพียงเท่านี้เป็นบุญเป็นเหตุจให้เกิดเปนเทวดาได้ก็มองมาดูเมืองมนษุษย์เห็นพ่อไปอยืร้องไห้อยู่ที่ปากหลุมเธอก็มีความรู้สึกว่าพ่อของเราเมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ทั้งๆที่เป็นมหาเศรษฐีเราป่วยไข้ไม่สบายยาก็ไม่กล้าซื้อจากตลาดหมอก็ไม่กล้าหามารักษาเป็นคนทรัพย์สินจะหมด เวลานี้เมื่อเราตายก็มาควคนค้งให้เรากลับต้องไปปรมานพ่อเธอ,อยังแปลงกายคล้ายๆกับคนเดิมลงมาใกล้ๆเธอก็ยืนร้องไห้บัางพ่อร้องไห้ดีก็ร้องไห้แต่ท่านพูดเท่าเห็นคนชายหนุ่มร้องไห้ก็สงสัยว่าเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายแต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มาร้องไห้ถึงไข่ก็เข้าไปถามถามว่าโพบิัะบูดุกรบู้จเจร ธอร้องไห้เพราอเรื่องอะไร <im it> เธอก็ถามท่านุูธเจ่าว่าท่านร้องไห้เพื่ออะไรท่านุูธเจ้าสมหาสถีก็บอกว่าร้องไห้ถ,ถึงถึงลูกลูกที่ตายไปอยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่เธอคนนั <im it> ้นก็ตอบว่า <c oughs> ผมมีรถทองคำนหนึ่งคัน <c oughs> สวยงามมากยังหารอไม่ได้อยากจะได้ล้อท่า <im it> นมหาเสถีก็คิดว่าชายคนนี้รูปร่างคล้ายคลูกของเรา ถ้าเราได้ไว้เป็นลูกธนทมจะทำให้เราจะสบายใจมากยังถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคําหรือล้อแก้วมัน,นีจะหาให้พระกตคุณบัีเทพบุตรก็บรรนึกในใจว่าพ่อของเราเมื่อเราอยู่แม้แต่ยาก็ไม่กล้าซื้อตัวเสียเงินนี่เ,เราแปลงกายคล้ายๆล,ลูกคนเก่ากับเสถสระแม้แต่ล้อทองคําและล้อแก้วมณีนน เธอยังแกล้งพ่อบอกว่าที่ผมต้องการไม่ต้องการอย่างนั้นครับเพราะรถผมมันสวยมากผมอยากจะได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นล้อขั้นละลอ้อที่ตาพรามฟังแล้วก็ตกก็โกรธที่ก็บอกว่าใครมีใครบ้างที่ต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ไอคนที่ต้องการอย่างนี้ก็มีคนประเภทเดียวคือคนบ้าชายหนุ่มแปลงมาก็บอกว่าผมต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถ เป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแต่ว่าคุณลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วลุงเห็นไหมแต่ตามกระบอกสันไม่เห็นเธอก็ถามว่าคนที่ต้องการสิ่งที่มองเห็นก็คนที่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นนใครมันบ้ามากกว่ากันใช่ไหมเออจบจบยางยางไม่จบขอเล่ารัดรัดเวลามีน้อยว่าจะไม่มีประสูตรนะมาเข้าจนได้นะก็เป็นนั้นว่าในที่สุดเธอก็ประกาศตัวว่าตัวเองนะคือมาจากกรุลรีที่บทที่มาลูกชาย เวลานี้ไปเกิดเปนเิวดาบนสวรรค์ชันดาวดึวงสทิวโลกท่านพ่อก็ถามว่าเธอไปเกิดได้เพราะบุญอะไรเธอก็ตอบว่าอาศัยพระสมณโคดมนึกถึงพระพุทธจเ,เ,เจ้าพระสมณโคดมก็เจตตายพ่อก็บอกว่าเธอไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศททาไมจะมีบุญเธอก็ยืนยันว่าแค่นึกถึงต้องการรักษารโรคก,ก็เป็นเทวดาได้ จึงแนะนําพ่อเพราะว่านับตนบััินี้้นไปเห็นละละทัทธิเดิมกลับไปนิยมนับถือพระพุทธเจา้าคือภระสมณะโคโดมกับภาษาวกจงสมาทานศีลจงฟังเทศจงใส่บาตรอนที่สุดเธอก็ลากลับไปเป็นเทวดาทุกขลากลับไปพ่อกลับมาบ้านก็สั่งแม่บ้านมาทากับข้าวมากๆหุงข้าวมากๆวันนี้วันนี้จะเลี้ยงพระสมณะโคโดมกับภาษาวก ในที่สุดพราหมณก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่การไปเฝ้าพระพเจ้าคํมาศัพทเคาว่าเฝ้านี่สภาพมากเกินไปถือว่าเขาไปหาพระพุทธเจ้าก็แล้วกันเวลานั้นคนก็มีสองพวกพวกเดิมของเขาที่ไม่นับถือพระพเจ้าอยู่ก็มีความรู้สึกว,ว่าวันนี้เราดูพราหมณ์คนนี้ไปย่ายีพระสัมมณโคดมอีกพวกหนึ่งที่นับถือพระเจ้าก็มีความรู้สึกว,ว่าวันนี้เราจะไปดูพระสัมมณัโคดมท่าพระเจ้า แสดงธรรมพรมา a n พรมคนนี้ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นว่าคนที่ไปดูไปไปตามพรามนั้นก็เป็นคนสองพวกด้วยกันพอไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ถามเขาก็ถามว่าพระสมณะโคดมเขาเวลานั้นถ้าเรียกชื่อกันนะแสดงการไม่เคารพนะ <c oughs> ถามว่าพระสมณะโคดมคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านคนที่ไม่เคยฟังเทศจากท่าน คนที่ไม่เคยใส่บาตรให้ท่านแต่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายและไปเกิดบนสวรรค์มีไหมเมื่อพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าคนที่ไม่เคยยกมือไหวต้ตถาคต <c oughs> คนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศแต่ว่านึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวตายและไปเกิดบนสวรรค์ไม่ชนนับร้อนนับพันนับหมื่นนับเป็นกฎ แล้วท่านก็บอกว่าเม่ตอนเช้านี่พราหมณ์ไปพบมาแล้วใช่ไหมในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสตร์ได้ก็ทรงนึกถึงมัตตกุณลีเทพบ,บุตรก็ขอมัตตกุณลีเทพบุตรจงมาพร้อมบีมานเรียกนะไม่ใช่นึกกะเรียกเฉยๆเรียกให้คนอื่นได้ยินว่าเวลานี้มัตตกุณลีเทพบุตรอ,อยู่ท่านดาวดึงจงมาที่นี่พร้อมด้วยบีมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นมัตตกุณลีเทพบุตร มีมาอเขาไม่แต่กุนลีเทพบุตร,ก,รก็ลอยมาท่านนั่งอยู่ข้างบนพอเข้ามาใกล้องค์สมเด็จพระตศพลมัตตกุนลีเทียบุตร,ก,รก,ก็ลงจากวิมานมาไหว้พระเจ้าเมื่อกราบแล้วองค์สมเด็จพระเที่แก้วก,ก็ทรงเทศเมื่อเทศจบปรากฏวัตถกุนลีเทียบุตร,รเป็นมโสดาบัน <c oughs> รามพ่อก็เป็นมโสดาบันคนที่ไปยืนฟังทั้งสองฝ่ายก็เป็นพระโสดาบันไป็มาก ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าแม้แต่ญาติโยมพุทธบริษัทจรเญกรรมฐา,านขั้นคณิกะสมาธิแม้ว่าจะเป็นสมาธิเล็กน้อยแต่อย่าลืมว่าทุกคนก่อนที่จะภาวนาก่อนจะรูล้ลมให้ใจเขาออกทุกคนก็มีความครบรในพระพุทธเจ้าอยู่แล้วอย่างม้แต่กุณฑลีเทศบุตรนี่เขาไม่เคยครบรบมาก่อนแต่หลังจากนั้นทุกท่านก็ตั้งใจภาวนาตั้งใจรูล้ลมให้ใจเขาออก ถ้าบังเอิญเวลาจะตายท่านนึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวก่อนหน้าจะตายไม่ใช่ใกล้ตายเลยทีเดียวนะ่นก็หมายความว่าขณะที่ป่วยใหม่ๆซึ่งเกิดไม่ไว้วางใจตัวเองก็ตามหรือว่าการชินเัรื่องราภาวนาก็ตามนึกถึงคาว่าพุทโธแล,ล้วลมหายใจเขาออกด้วยความเคารพด้วยความจริงใจถ้าทําอย่างนี้เวลาตายในคราวนั้นเขาญาติโยมพระริษัณฐจะไม่ไปในรก นี่ก็ถือว่าเป็นผลของคณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย <c oughs> อย่างมัตเคุลีเทพบุตรในเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเล็กน้อยนิดเดียวและไม่จะมีความขารพแต่เขาไปสวรรค์ชช่นาดาวดึงได้เราก็เช่นเดียวกันที่หลงพาวสมาธิในตอนต้นเลยกคณิกาสมาธิแม้ว่าจะทำได้เล็กน้อยจิตสงบไม่พอก็อย่าเพิ่งท้อใจ ก็มีหลายท่านบอกจิตมันสงบไม่พอท้อใจเลยเกินก็จริงไม่น่าจะท้อเพราะการเจริญกรรมฐา,านเป็นความดีสูงสุดในพุทธศาสนา <c oughs> ต่อไปก็เป็นอุปจารสมาธิคำอุปจารสมาธิในแปลว่าสมาธิเฉียดชานใกล้ๆชาแต่ยังไม่ถึงชาแต่จิตถ้าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิในจิตต้องเข้าถึงปีติปีติคือความอิ่มใจ เวลาที่ปฏิบัติแล้วและเลิกแลกว้วก็ตามมีความชุ่มชื่นใจไม่อยากไม่เบื่อไม่ไนายพอใจในการเจริญภาวนาอย่างนี้เรียกว่าปีติอุปจารสมาธิพอเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธินี่ก็มีขั้นอาการของปีติมีห้าอย่างวันนี้ญาติโยมถามี่ยวเรื่องนี้มาพูดเพื่อความเข้าใจอาการของปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งข้นพองสยองเกล้า เวลาที่นั่งภาวนาไปมีคนลุกสู่สาสสาลุกคนลุกมากบางน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่งอาการที่สองน้ําตาไหลภาวนาไปแล้ดีใจก็ตามขณะที่เจริญทัง้งกรรมฐานทั้งกองนี้แล้วบางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ําตาก็ไหลและบางขณะที่ทําไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้าตาก็ไหลที่บางวันนี้มีคําถามถามว่าร้องพัญญาร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ <c oughs> น้ำตาไหลเพราะอาการของปีติอาการที่สามร่างกายโยกโครงโยกไปโยกมาโยกขนาโยก,ข,โกขลังสจ,จิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะอาการที่สีปีติที่สมีอาการเต้นเหมือนปลุกพระและว้วบางทีตัวลอยหวอวกาศอา <c oughs> การที่ห้ามีจิตสับสนรู้สึกสูก้ซ่ากายเบาอันดับแรกจะซื้สึว่าหน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น ล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในสุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกายไม่รู้สึกว่ามีตัวจะรู้สึกว่ามีหัวจ้าหัวมันใหญ่ใจสบายที่สุดอันนี้แปลกายก็ปีติที่หกรวงความอาการทั้งห้าอย่างคืนหนึ่งขนลุกสู่ซาสองน้ำตาไหลสร่างกายโยกโครงสี่ตัวลอยอากาศและเต้นปรับปบปรัปรับก็ตามหมีอาการซาดซานทั้งหมดนี้ถ้าเกิดขึ้น คลใหยปล่อยไปเป,ปเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจอาการอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นนล้จิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมากเวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌานไม่เกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะบางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปที่จิตสงบมีอาการนิ่งมีจิตสงบดีตอนนี่งสงบดีตอนนั้นเป็นฌานเบื้องต้นเข้าถึงฌาน ตอนนี้จิตยะเข้าถึงฌานในไม่เข้าถึงฌานยให้สังเกตตามนี้ถ้าบัชาญชฌานที่หนึ่งฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌานสังเกตว่าถ้าจิตใจเริ่มสบายมีรมเป็นสุขแต่หูของคนทุกคนในบรรดาญาโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่างเสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะก,กันเสียงตุ้นนักเขาเสียงอะไรทั้งหม,หมดได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌานถ้าหากว่าฌานแล้วก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเขาออกอยังมียังรู้อยู่ยังมีการภาวนาสมุทตะภาวนาพุทโธก็ยังพุทโธอยู่ยังควบคู่กับลมหายใจเขาออกแต่ลมหายใจเขาออกจะรู้สึกว่าจะเบากับปกตินิดหน่อยต่อไปแ้ากําลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้ถ้าว่ากับถึงหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยนจะรำคานแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะตามหลักวิชาเนี่ยชานที่หนึ่งมีองค์ห้าคือหนึ่งวิตกสองวิจารสามปีตสิสุขห้าเอากคขตาเป็นบาลีหมดรู้เรื่องไหมคนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึกนึก สองวิจยัาายคัดไตรตรองสามปีติมีความอิมใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมากห้าเอากตามีอารมณ์เป็นหนึ่งคือดนหมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าถ้าลมอารมณ์จับลมหายใจเข้าออกก็ดีภาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อนจิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่นแม้จะมีเสียงมารบก,กวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียงจะภาวนาได้ิจรณาได้ตามปกติ อย่างนี้แปองการเขาฌานที่หนึ่งพอถึงอาการเขาฌานที่สองฌานที่สองนั้นเหลือองค์สามเหลือปีติสุขเอกตาวิตกวิจารหายไปคําว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอานาสีไม่ค่อยเข้าใจอาตมาอ,อ่านงสอมาแล้วเรียนมาแล้วแล้วก็เป็นนักเทศด้วยไม่ได้เรื่องก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเองเพื่อรณมละเอียดขึ้นลมให้ใจเบาลงคําว่าตัดนี่ตกสาวิจัยยไหมว่าตัดตัวนึกว่าจะภาวนาตัวรู้ว่าภาวนาถูกลพิษตันี้หายไปเลยตรงความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คาภาวนาหายไปไม่มีคาภาวนาในการเริ่มต้นเราภาวนาจริงจิงตถ้ายังอยู่แค่ในบริเวณของฌานที่หนึ่งแล้วตาง,งมานี่ภาวนา พอเริ่มทิงชานสองปั๊บจิตละเอียดขึ้นภาวนาหายจิตสงบเฉยแต่มีรมสูงกว่าอิ่มอิ่ม,อมเอิบกว่ามีความแนบสนิทกว่าดีกว่าชาทน่หนี่งมากถ้าถึงชาี่สองใหม่ๆพอสักวัาเดียวหนึ่งชาในชาในสองเคลื่อนตัวคลายตัวหล่นมาถึงชาีนหนึ่งคนนี้ตกใจนึกเอ๊ะกูหลับไปที่งไงนหว่าได้ลืมบาว่ายุ่ง ภาวนาวุฒโธรภาวนาไม่ถูกเอาไม่ถูกแน่จับไม่อยู่ใช่ไหมไม่รู้อะไรไปอะไรไอ้ด้านนอาการนั่นคือขึ้นไปถึงฌานที่สองมีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มใจมากมีความสุขมากจิตทรงตัวดีพอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปอารมณ์ตัดเองนะเราไม่ต้องช่วยตัดนะเราช่วยตัดไม่ได้พอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปเรื่องสุขกับเอกขตา ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไปแต่ก็มีจิตทรงตัวมากถ้าจะสังเกตทางด้านขบศัตรร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็าตามจะมีความรู้สึกเหมือนกับร่างกายเกรงจัดแต่ความจริงมันไม่เกรงนั่นคืออารมณ์เกรงสมาธิจะมีการทรงตัวมากร่างกายเหมือนไขมัดไปแน,น่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ก็พลังใจทางหูดินเสียงน้อยลงเบาลงจิตเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้แปลการของชาน้นสามพาการขาั้ชา้นสี่ขันที่สี่ก็ตัดฉกทิ้งไปเกิดเอกตะตาไอเดกตาเอกตตาคืออารมณ์ป็นหนึ่งอารมณ์อันเดียว <c oughs> เพิ่อมอเบคขาเข้ามาอาการขัชาในสี่ที่มีสองขั้นคือหยาบกับละเอียดแต่ความจริงอาจารย์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขั้นนะ เวลามันน้อยการการอาจารย์คุงชาติสีของเขาทุกข้พูดสองขั้นตามอันตามอันดับคองชาญถ้าการก็ชาติสีย่างหยาบเข้าถึงเวลานั้นจะไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้าออกเพราะลมหายใจเขาออกในละเอียดมากเกือบไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริงๆแต่ว่าหูจะยินเสียงในน้อยขยายเสียงในขนาดเทเสียงตั้งไงกลดังจ,จัด จะได้ยินเสียงขยายเสียงแว่วๆนี่เป็นชาณิสีอย่างหยาบแววนิดเดียวถ้าถึงขั้นชาณิสีละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลยแลวก็ไม่รู้ลมให้ใจเขาออกมีเพราะั้นก็เราไม่ให้ใจเขาออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจถ้าจะถามวอาการอย่างนี้บางคนกลัวตายเนี่ยโอยงรับนมเมื่อสมัยฉันฝึกใหม่มีพระเพื่อนองค์ไปปฏิบัติในโบสถ พอถึงขั้นนี้ท่านก็วิ่งพื้ดยันกูติมพระปานเลยบอกขอเลิกแล้วครับผมกลัวตายมันไม่ให้ใจแล้วครับพอตอนชาวพระปานออกมาเวลาฉันข้าวเสจ็จะบอกแม่น่าเสืด่ดายมันกลัวดีไอคนกลัวดีเรี่หายากนี่ขอญาติญาติโยมพบริษัทเข้าใจอาการของชานของสมาธิไว้วันนี้พูดแค่สมาธิก็พอนะห,อหลือเวลาสามนาทีขอ,อย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิเล็กน้อยทาได้ประเดี๋ยวเดียวก็เคลื่อนรู้ลมหายใจเขาออกนิดหน่อยภาวนาว่าพุทโธนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายไปที่เรื่องอื่นเข้ามาแทรกรู้ตัวจิตเคลื่อนไปก็เริ่มต้นมันใหม่อย่างนี้มีฤสงเป็นเทวดาบนสวรรค์ช่้นดาวดึงได้อย่างมัตะบุรีเทบตรนะและราการในสองถ้าเข้าถึงอุปจาระรัสมาธิคือมีจิตอิ่มเอิบผ่านปีติปีติั้งไม่ได้ผ่านทั้งห้าอย่างนะ บางคนก็ผ่านทั้งสองสามอย่างบางคนก็ผ่านอย่างเดียวบางคนก็ไม่ผ่านเลยแต่ว่ามีจิตใจชุ่มชื่นอาการจะไม่ผ่านแต่มีจิตใจชุ่มชื่นมีจิตทรงตัวนานกว่าขณินิกะสมาธิอาจจะใช้เวลาสามนาทีสี่นาทีหนาทีก็ได้แต่ไม่เนีนักแต่จิตใจสบายมากมีจิตทรงตัวมาก ถ้าจิตใจเข้าถึงอุปจารสมาธิอย่างนี้ท่านบอกว่าจะเกิดเประเทวดาชั้นไหนในหกชั้นให้เลือกอาตามชอบใจสำหรับอาการเขาปีติห้าอย่างก็จงอย่าลืมหนึ่งขนลุกขนพองสยองกล้าวสองน้ำตาไหลสร่างกายโยกโครงตีเต้นเหมือนปลุกพระหรือต่อตัวลอยบรรยากาศห้ามีอากา,ารซาบซ่าน ถ้าการห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นพระบรรดาญาโยมพระทุบริษัททุกคนอย่าสนใจกับอาการปล่อยมันมันจะเต้นมันจะขนกระพองสีน้งตาล้งก็ช่างมันน้ำตาจะไหลก็ช่างมันเราถือว่าเราคุมที่ใจใจ,ใจเป็นสุขก็แล้วกันถ้าหากว่าสมาธิก้าวเลยไปอาการนั้นมันก็จะหยุดเองต่อไปการสังเกตอารมณ์องชานถ้าชานที่หนึ่งหูจะไม่รำคาญในเสียง ถ้าชาในสองจิตใจจะมีการชุ่มชื่นแต่ว่าตัดจะไม่มีการภาวนาตั้งแต่ชานีนสองไปภาวนาหายเองนะไม่ใช่เราเลิกเองถ้าเราเลิกแทนตัวเขาไม่ได้นะต้องหายเองถ้าชาในสามความชุ่มชื่นเออบิ่มจะหายไปมีการเครียดทรงตัวทรงตัวมากสมาธิเรียกว่าตึงเป่งีย๋ยวเรียกว่าด่งแล้วก็ไม่สัตว์ราชาได้ใช้ได้สัตว์ ตาหูจะดินเสียงที่ดังๆัดินเสียงน้อยลงมีการไม่เคลื่อนไหวจิตทรงตัวมากถ้าเป็นอาการของฌานที่สีจะไม่รู้สึกว่าเราหายใจความจริงลมงหายใจมีตามโมติแต่ว่าสายกับจิตแยกกันเด็ดขาดจะการเคลืออกก่อนไหวการเหาะก็ดีการจะเที่ยวสวรรค์นรกก็ตามอันนี้ต้องเข้าถึงฌานที่สีถ้าจิตไม่ถึงฌานที่สีแล้วก็จิตไม่สามารถ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกและบรรดาพี่สุสสมนเนรพี่รักทุกท่านสวัสดี